ครีมซองเซเว่นสี่ซองที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ผิวมันมากๆนั่นเองนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีอีกแล้วนะครับแต่เป็นครีมซองเซเว่นสี่ซองที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ผิวมันมากๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันแล้วก็มีปัญหาสิวตามมาไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันหรือสิวผดสิวต่างๆนะครับน้องโก้ไม่อยากให้พลาดในคลิปนี้นะครับเพราะว่าสี่ item นี้น้องโก้คัดมาแล้วครับว่าเด็ดจริงๆแล้วก็ใช้ดีมากๆนะครับก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันดีกว่าครับสำหรับซองแรกนี้นะครับน้องโก้อยากจะแนะนำมากๆถ้าใครที่รู้สึกว่าเออเริ่มเป็นสิวแล้วนะครับมีปัญหาสิวมีปัญหาผิวมันแล้วนะครับอยากให้ลองเจ้าตัวนี้นะครับนั่นคือเจ้า Skinsista นะครับเป็นสูตรสิวซองสีส้มตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า Skinsista นะครับ V Acne Clear Booster and Cream นะครับถ้าจำง่ายๆก็คือจะเป็นซองสีส้มนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าสูตรนี้นะครับเขาก็เน้นไปในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์หรือว่าจะเป็นสิวอุดตันก็สามารถช่วยได้แล้วก็ยังสามารถควบคุมความมันแล้วก็ลดรอยแดงรอยดำจากสิวอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งซองที่สามารถจัดการปัญหาสิวได้อย่างครอบคลุมมากๆนะครับโดยส่วนผสมหลักๆของเขานะครับก็เน้นไปในเรื่องของการทำให้ผิวนะครับรู้สึกว่ามันจัดการกับปัญหาสิวได้ด้วยใบมิ้นจากป่าชิลีนะครับหรือว่าจะเป็น salicylic acid นะครับหรือว่า บี เอช เอ นะครับแล้วก็ยังมีวิตามิน บี สาม ช่วยจัดการกับรอยสิวรอยดำได้อย่างดีมากๆอีกด้วยครับสำหรับเจ้าซองนี้จาก Skinsista นะครับน้องก็อยากแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับที่เริ่มมีปัญหาสิวเริ่มมีปัญหาผิวมันเนี่ยได้ลองใช้ดูนะครับแล้วจะรู้ว่าผิวมันจะรู้สึกว่ามันไปในทางที่ดีขึ้นนะครับพวกสิวต่างๆเนี่ยมันก็จะดูลดลงด้วยนะครับและที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วน้องโก้เนี่ยลองแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่ลองมาปรึกษาปัญหาสิวแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่า feedback ที่มันได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างดีกับเจ้าตัวนี้นะครับก็เลยเอามาแชร์มาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนั่นเองครับต่อมาสำหรับซองที่สองนะครับซองนี้เรามาดูกันที่เจลแต้มสิวกันบ้างนะครับหลังจากที่เราใช้เซรั่มใช้ครีมเจ้าตัวนี้แล้วนะครับเรารู้สึกว่ามันมีการผลักสิวออกมาเนี่ยทำให้สิวอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะครับน้องโก้แนะนำให้เอาเจ้าตัวนี้แต้มลงไปบนสิวเลยนะครับนั่นคือมิซูมินั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้น้องโก้แชร์แล้วก็รีวิวไปบ่อยมากๆนะครับนั่นคือเจลแต้มสิวเปปไทด์จากมิซูมินะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของการทำให้สิวอักเสบเนี่ยยุบตัวลงอาการอักเสบเอยอาการเจ็บต่างๆหรือว่ารอยแดงเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงไปด้วยนะครับและที่สำคัญคือสำหรับน้องโก้นะเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถช่วยในเรื่องของการทำให้สิวที่อักเสบอยู่เนี่ยเคลียร์ตัวออกไปคือให้มันอักเสบแล้วก็เคลียร์ออกไปจากผิวเรานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้น้องโก้ก็เห็นผลเหมือนกันในเรื่องของการทำให้สิวนะครับมันยุบตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเนื้อเจลๆครับคุณผู้ชมและที่สำคัญคือมันทาง่ายมันเกลี่ยง่ายนะครับน้องโก้เนี่ยเจ้าตัวนี้น้องโก้หมดไปจนไม่รู้จะนับซองเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับทุกครั้งที่เป็นสิวอักเสบน้องโก้ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาแต้มนะครับเนื้อของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเนื้อเจลเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ทำให้สิวของเรานะครับยุบได้เร็วและที่สำคัญที่น้องโก้ชอบมากๆเลยคือมันไม่ทำให้สิวของเราเนี่ยแห้งตัวลงนะครับหรือว่าหลายคนที่ใช้เจลแต้มสิวหรือว่ายาแต้มสิวเนี่ยจะรู้สึกว่ามันทำให้สิวเนี่ยแห้งแห้งนะครับแล้วก็แต่งหน้าไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่เป็นรู้สึกว่าชอบแล้วก็แนะนำมากๆใครที่มีสิวอักเสบลองหาเจ้าตัวนี้ไปแต้มดูนะครับต่อมาสำหรับไอเทมที่สามนะครับซองนี้น้องก็อยากแนะนำมากๆใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวแล้วนะครับพอเป็นรอยสิวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรรักษาดีทาดีนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าไอเทมนี้เลยตัวนี้ก็จากมิซูมิเช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้เป็นเซรั่มลดรอยสิวนั่นเองนะครับเขามีชื่อว่ามิซูมินะครับ บี ทรี Acne Concentrate Serum นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าเจลแต้มสิวของเขานะครับก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับแต่เจ้าเซรั่มลดรอยสิวจะเป็นสีเขียวครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมของเจ้าตัว salicylic acid นะครับแล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวนะครับที่เป็นนะครับแล้วน้องโก้ก็รู้สึกว่าได้ทดลองมากับตัวเองแล้วตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นซองที่สามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเจ้าตัวนี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์สิวออกไปแล้วนะครับแล้วมันก็จะเป็นรอยดำรอยแผลสิวตามมาเนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นรอยแผลสิวแล้วนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้เอาเจ้าตัวนี้แต้มลงไปเลยนะครับทุกวันนะครับเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันจะแสบยิบยิบนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขามีส่วนผสมของเจ้าตัว salicylic acid แต่ถ้าใครที่สามารถทนได้นะครับน้องโก้อยากแนะนำว่าให้ลองนะครับแล้วจะรู้ว่ารอยสิวเนี่ยมันจะจางลงได้อย่างเร็วมากๆนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเซรั่มนะครับเนื้อใสๆทั่วไปนะครับแล้วก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมได้ไวนะครับไม่รบกวนผิวเลยเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ชอบทาลงไปแล้วก็นวดนวดบริเวณรอยสิวนะครับจะรู้สึกว่าเออมันทำให้รอยสิวเนี่ยมันจางลงได้เร็วจริงๆนะครับยิ่งรอยสิวที่เป็นใหม่ๆเนี่ยรีบทาเจ้าตัวนี้ไว้นะครับช่วยได้อย่างดีมากๆครับต่อมาสำหรับซองที่สี่นะครับซองสุดท้ายนี้นะครับน้องโก้อยากแนะนำมากๆใครที่มีปัญหาสิวซ้ำซากนะครับหรือว่าปัญหาผิวมันนะครับอยากให้ลองใช้มาสก์ตัวนี้นะครับนั่นคือมาสก์สิวจาก บี เค นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เขามีชื่อว่า bk acne นะครับ Balancing Mask นะครับเป็นมาสก์สิวที่ช่วยปรับสมดุลผิวนะครับทำให้เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนผิวของเราเนี่ยเกิดความสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ Tea Tree Oil นะครับที่ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อ P. acne ได้อย่างดีอีกด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อเขาจะเป็นมาสก์โคลนๆครับคุณผู้ชมเวลาเราทาลงไปบนผิวนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันได้แล้วก็ลดความมันส่วนเกินของผิวได้อย่างดีมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำเลยใครที่มีปัญหาผิวมันปัญหาสิวซ้ำซากพวกสิวอักเสบสิวผดสิวสเตียรอยด์นะครับอยากให้ลองใช้นะครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เวลาใช้คุณผู้ชมก็สามารถทาได้ทั้งทั่วใบหน้าก็ได้ หรือว่าจะแต้มเฉพาะสิวอักเสบนะครับบริเวณหัวสิวข้ามคืนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วจะช่วยในเรื่องของการทำให้สิวอักเสบเนี่ยยุบตัวลงได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับครีมซองเซเว่นทั้ง สี่ ไอเทมนี้ สี่ ซองนี้นะครับน้องโก้คัดมาแล้วว่าช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวได้อย่างดีจริงๆ แล้วก็เป็นครีมซองเซเว่นที่หาซื้อได้ง่าย ราคาถูกมากๆ และที่สำคัญคือต้องเห็นผลดีด้วยนะครับสำหรับทั้ง สี่ ซองนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะครับราคาก็ประหยัดประหยัดถูกๆนะครับราคาไม่เกินซองละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับถ้าใครมีไอเทมเด็ดๆที่ช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวดีๆแบบนี้ แล้วก็ราคาถูกแบบนี้สามารถแชร์ สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย